โหวันนี้เราเข้ามาบ้านสวนด่วนเลยครับมีอะไรครับแม่บี
เราเจอรังตุ๊กแก
รังตุ๊กแกล่ะครับไหนไปดูกัน
จะไปดูว่ามีกี่ตัว เอาไม้เขี่ยนะ
เฮ้ยดึงเลยเอามือดึงแผ่นออกมา
อุ้ยเดี๋ยวมันจับ
เปิดแผ่นออกมาเลย
โอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดสองแผ่นนี้ออกมาจะเจอตัวถนัดเลย
จริงเหรอ
นี่ครับอย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวถ่ายไข่มันก่อน
เฮ้ยแต่ก็ขนลุกเหมือนกันอุ้ยไข่
นี่ครับไข่ตุ๊กแกนี่ยังไม่ฟักนะเนี่ย
หอมฝักแล้ว
พร้อมฟักนะเนี่ย
มีฟักแล้วก็ยังไม่ฟัก
เดี๋ยวเราจะรื้อเพื่อให้มันไปอยู่ที่อื่น
โอ้โห
เมื่อไรคุณจะดึงสักทีเนี่ย
มันใกล้อยู่ตรงมือเลย
แค่ดึงออกมา
ว้าว
<laughs> โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ
โอ้้
สุดยอด สุดยอดครับสุดยอดครับ
เฮ้ยเขาว่าตุ๊กแกกินได้ไหมอ่ะ
โอ้
บางคนเขาเอาไปย่างนะ
ใช่จับขายหลายโลหลายตังค์นะโอ้ตัวใหญ่มากเลยครับทุกคน
บางคนเขาเอาไปย่างกินเขาว่าแก้ตาข้โมยใช่ไหม
โอ สุดยอดเลย ดูดิเข้าบ้านเราไปแล้วมันจะไปแอบตรงไหน ตัวนี้ไม่ยอมไปครับ เนี่ยลูกมันนะลูกน้อยมันนะเนี่ยตัวเล็กอะ
ลองกระโดดใส่นะ
ไม่กลัวหรอก ตุ๊กแก มาสิกระโดดมาสิ ไม่กลัวหรอก ไหนปุ้ยหรือกิ้งออกไปก่อนกิ้งไป นี่ เต็มเลยอะ
เอามุดมุดมุด
หมุดปุ้ยหรือแผ่นออกไปเลยปุ้ยหรือแผ่นออกไปให้หมด
อุ้ยกลัวเปล่าตุ๊กแก ไม่กลัวแต่ขยักขยงเฮ้ยอยู่ข้างใต้นั่นนะ
แล้วลูกเล็กบีกลัวมะจับมาสักตัวดิลูกเล็กอะเหมือนจิ้งจกแหละ
อุ้ยมันกัด ข้างใต้นี่นั่นนั่นนั่น
นี่
มีตัวใหญ่ด้วยนะข้างใต้นั่นน่ะไม่เห็น
ลูกน้อยมันลูกน้อยมันโดนทับหรือเปล่าอ๋อยัง
อ๋อ ลูกเนี่ยในนี้มีตัวใหญ่
จริงเหรอ ไหนดูตัวใหญ่
ไงเกาะอยู่นะ
อะไร อุ้ยกลัวเหรอ
กลัวจับโดนมันเนี่ย
ไปแล้ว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 
โอ้โหใหญ่จริง
ตัวเล็กเดี๋ยวป๋าจะจับตัวเล็กให้ดู
จับมับเลย นั่นแหละ เห็นปากเวลา คุณลองดิจับปากกัดเนี่ย
กัดเว้ย เนี่ยตัวใหญ่ก็กัดก็จับแบบนี้แหละ
ใช่ดูหลงห่างเขาน่ากลัวเหมือนกันนะเหมือนงู
ที่อึแตกเลย
ปากดูดิ อย่ามาใกล้มือเสียว โอ้ดูดิ
โชว์ การจุ๊บตุ๊กแก ไว้ไป ไข่นี่ปล่อยไว้ให้มันฟัก ได้ไปอยู่กันที่อื่น เราก็ทยอยทำความสะอาดไปทีละจุดเดี๋ยวนะ
ใช่ ค่อยขนทิ้งไง
ไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ส่องก่อน
มีไหม
มีดิ
มีอะกี่ตัวกี่ตัว
ตัวเบลเลอร์เลย
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยๆดึงขึ้นมาดิ
อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะ
ดึงมาดึงมา
มีลูกมันด้วยเอาไอ้นั่นโดนทับตายแล้ว
อ้าว โอ
สงสัยตั้งแต่ตอนแรก
้ เดี๋ยวไปฝังให้
น่าจะตายนานแล้วมั้ง ดูดิ
ตัวใหญ่มากเลย
มดขึ้นแล้วน่าจะตาย
แต่ลูกน้อยเขายังไม่ตาย มันวิ่งเข้ามาในเนี้ยเต็มเลยเราไปดูดิมันแอบกันอยู่ตรงไหนบ้าง
ตามไม้แหละ
ฮะ ในร่องไม้ร่องหลังคาเนอะ
ใช่นี่ไง
ไหน นี่ไง โห
ตอนคืนนี้น่าจะร้องตอกต้อตอกต้อเยอะแหละ
มาแม่บีเอาจอบมาแล้วเดี๋ยวเราฝังตุ๊กแก ก็คือว่าลมแรงแล้วแผ่นน่ะมันล้มเอง ปุ้ยก็เลยเดินมาดูว่าเสียงอะไร
ที่ไหนได้
อ่ะ
รังตุ๊กแก
ก็เลยความแตกว่าตุ๊กแกมันอยู่กันตรงนี้ตัวใหญ่มากเลยอะแล้วมันฟื้นขึ้นมาไงอะ
วิ่งหนีดิ
อ๋อ ไปนะนี่เดี๋ยวเราฝังให้นะครับ แผ่นมันล้มเองลมพัดแรง
ลงหลุมได้
อ่ะ เอาไป มันตายจริงเปล่าไม่ใช่ฝั่งฟื้นขึ้นมานะ แล้วบีมตายจริงมั้ยนะ โหสีนี่เหมือนสีเสื้อแม่บีเลยตุ๊กแก
ฝั่งเขา
ฝั่งเขา เก็บห่างเขาหน่อย โอเค
ไปเกิดใหม่นะจ๊ะ
เอาห่างลงดินไปนะไปเกิดใหม่นะ ตบเดี๋ยว บีมไปเรียนนะครับเดี๋ยว FC ถามอีกน้องบีมไปไหน <laughs> บีมไปเรียน เหตุการณ์ด่วนครับป๋าต้องรีบมาก่อน โอเคเดี๋ยวตอนนี้ป๊าบาสกับแม่บีกลับบ้านแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวป๊าจะใส่คลิปที่ปุ้ยถ่ายวิดีโอตอนเจอตุ๊กแกคนแรกให้ดูนะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาไหมครับ เจอรังแล้วครับ